เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายเบค่อน นายจมน้ำทำไมเนี่ยเฮ้ยเอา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 หัวชนเอาหัวชน เอาว่ายขึ้นมาสิจมน้ำหรือ ว่ายขึ้นมาว่ายขึ้นมาเร็ว ว่ายน้ำเป็นอยู่นี่มาเดี๋ยวเราช่วยเลยเจ็บเร็วขึ้น บุบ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 ขึ้นไปสินายเบค่อน บึบบึบบึบเอาเอาจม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 เอาหัวสัก เอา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  เอาเอาเอาตุย ว้าวอุ้ยมีเปด้วยผูกกับต้นน่าจะเป็น ต้น มะพร้าวนะครับแล้วก็ต้น อะไรไปเลย เอาแหละนอนได้ไหม เอาเอาเอาโดนไม่ได้ <laughs> นอนไม่ได้ ว้าวอุ้ยนั่นเรือใครอะ เรือใครครับ ไหน ขอดำน้ำไปดูแล้วกันว้าว ยิงอะไรเมื่อกี้ อุ้ยดุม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 อ่ะจมจมจม จมจมจมเอาจมจมจม ดึมดำดึมดำดึมดำดึมดุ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 ม เนี่ย เฮ้ยนายทำอะไรอยู่เนี่ย อุ้ย ขี่นายขี่อะไรเนี่ยนายขี่เบอร์เกอร์เหรอ เออเรือนายเป็นเรือเบอร์เกอร์เหรอนายทำกันได้ไงเนี่ยกินได้ไหมเนี่ยเรารู้สึกหิวขึ้นมาแล้ว อืม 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 เพื่ออะไรเนี่ย เอ้ยนาย what's up bro what's up นาย กากุยะ คากายยะอะไรของนายเด้ยเวล200
อุ้ยว่าแต่ทำไมนายหล่อจังเลย อุ้ย อุ้ยนายมีแฟนยังเนี่ย นายโคตร โคตรซิกมาเลย เห็นหน้านายนี่ เราเนี่ยอารมณ์ขึ้นเลยตัว
เฮ้ยเบ็ดนายมี ปลา ปลาหมึกทากุโระ ทากุโระเลยวะทากุโระ หมึกอะไรวะ เออ จำไม่ได้ ก็ได้เบ็ดนายนี่โคตรโหดเลยเนี่ยแต่งอยู่ร้านไหนเนี่ย โคตร เขาเรียกว่าอะไรแฟชั่นเลย เออ เรือนายขี่ เบอร์เกอร์ไม่พอเบ็ดนายแต่งซิ่งอีกสักลายเต็มตัวอีก โคตรเท่เลยพี่ ผมขี่ได้ไหมพี่ ไม่ใช่เจ้าของเลย โอเค เฮ้ยเราจะไม่รบกวนนายเลย ตกให้สนุกเลยนายเราขอไปเข้าเกาะแล้ว เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ ว้าวอันนี้มีให้หมุนด้วย เฮ้ยสายเติมไหม เรามัน เรามัน คน ไม่มีตังค์ <laughs> เราปัญญาจบ เท่าไหร่ เพลง ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ดูตาลุงนี่ <laughs> ดูตาลุงนี่ ยิ้มแฉ่งมาเลย ว่าไงครับโบรก ฟิชฟรีมี โอเคเอาเล็กเอาล่ะเอาเล็กนายมีล็อบสเตอร์เหรอแล้วก็นายมีขายอะไรบ้างเนี่ย ไหนอะ ไหนบ้านนายตกฟรีไง ฟรีที่ไหนกันล่ะแล้วนี่กล่องอะไรดิ เฮ้ย ดูทำหน้า <laughs> ดู บิลลี่บ๊อบเนี่ยผมรู้ว่าพี่ตั้งชื่อว่าบุลลี่ แต่พี่ชื่อบิลลี่ ทำไมตานายเป็นแบบนั้นเนี่ย ฟันนาย <laughs> น่ากลัวโอเคไปแล้วไม่อยู่แล้ว ว้าวนี่ก็เป็น ที่ซื้อ ที่ตกปลานะครับ เอ้ยนายจอยนายจ๊อบนายแจ๊บจ๊บ <laughs> ชื่ออะไรแล้วทำไมปากนายเป็นแบบนี้ เฮ้ย ว้าวร้านนายก็มีเบ็ดตั้งแต่ ขี้กากจนระดับเทปเลยนี่ฟ่า เฮ้ยขอบคุณนายได้ไหม ส่งมาไม่งั้นเอาเบ็ดปลาหัวไม่ ปลาไม่ ปลาไม่ได้ โอเค ไม่ได้ใครมายืนแอคอยู่ที่นี่ ว้าว เขาเรียกว่าอะไรครับซามาลาเตสุโกตะ <laughs> อะไรนะสลามาเลกุมโอเค โอเค โคตรเท่เลยพี่โอ้ยโอเคแล้วผมจะไม่ยุ่งแบบ ใส่แว่นดำแล้วตึง พี่คนนี้ มีเบ็ดเหมือนพี่คนนั้นเลยอะ แล้วแต่พี่ชื่ออะไรเบะทำไมพี่ตกแล้วตกอีกเบะ ตกบนฝั่งนี่นะ ชาตินี้คงได้เลย โอเค ก่อนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรอีก ใครมาปั้นอะไรเนี่ย ลูกแมวเด็แมวหรือหนูวะ เอ้ยมีหอไอเฟลเด็ หอไอเฟล มันหอบังคับการบินเดี๋ยวการบินจริง ไม่ใช่แหละ มันหอบังคับเรือเลยเข้าไม่ได้เด็ปิดเด็ ขี้งก นั่นแหละใครเป็นนักตกเบ็ดก็อย่าลืมมาเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ ใครเล่นก็อย่าลืมให้เครดิตผมด้วยนะครับ ฝาก10ถอน800ทุยคริส8888ไม่ใช่ ว้าว เฮ้ยไม่ได้เสียเลยครับ ไม่ได้ใส่เตอร์ไม่ โอเคคลิปนี้ก็มาแบบเดียวเลย แบ่งลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ โอเคครับสวัสดีก็พี่คิดขอตัว ลาไป ทำธุรกิจ <laughs> ทุยภารกิจส่วนตัวเลย อันนี้น่าจะมีให้ซื้อเลย ไม่น่าจะให้ quest แต่ผมไม่ทำนะครับ มาทำ quest อะไรครับมา เดินเล่นในแบบเฉยๆจับ โอเคสวัสดีก็ see you again tomorrow ครับ ใช่ไหมพี่สกอต แหม ตาเดียวใช่ด้วยโคตรเท่เลยพี่ สวัสดีพี่ สวัสดีเลยสวัสดีคนดูเลยสวัสดีครับสวัสดีครับคนดูสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ